ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง
วันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูดเจ็ดกับหก ฟันเจ็ด จอเจ็ดหก เจ็ดสอง หกสอง ชุดสามตัว สองเจ็ดหก แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูดสองกับเจ็ด ฟันสอง เจาะสองเจ็ด สองห้า ห้าเจ็ด ชุดสามตัว ห้าสองเจ็ด แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูดเจ็ดกับสี่ ฟันเจ็ด เจาะเจ็ดสี่ เจ็ดสอง สี่สอง ชุดสามตัว สองเจ็ดสี่ แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูดหกกับสี่ ฟันหก เจาะหกสี่ หกแปด สี่แปด ชุดสามตัว แปดหกสี่
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ